สวัสดีจ้า มื้อนี้หลานพ่อแลมีเมนูแซ่บๆ มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกแล้วจ้า มื้อนี้หลานพ่อแลสิแกงเห็ดเฟียงเนาะจ้ะเนาะ หลานพ่อแลต้มน้ำยานางไว้แล้วจ้า เดือดแล้วนะจ้ะเนาะ ฮ้อนแล้ว หลานพ่อแลก็สิเอาเห็ดลงไปจ้ะ มื้อนี้หลานพ่อแลแกงเห็ดเฟียงดอกบานเนาะจ้ะเนาะ ดอกบานมันจ้ะ หลานพ่อแลล้างทำความสะอาดไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ หลานพ่อแลก็ใส่พริกกับหอมแดง น้ำล้างครกจ้ะทีนี้ น้ำล้างครกลงไป สากกระเบือล้างลงไปพร้อม เดี๋ยวเฮามาปรุงกันเลยนะจ๊ะเนาะ ขาดบ่ได้เลยจ้ะ อาหารอีสานเฮา น้ำปลาแดก หลานพ่อแลมักนัวๆ ทรพีเคิ่งพุ้นละจ้ะ คือเก่าคือเดิมจ้ะ สายนัวเนาะจ้ะเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ผู้ใดบ่กินก็บ่ใส่เนาะจ้ะเนาะ ชูรสจ้ะ นี่ หลานพ่อแลใส่ลงไป หลานพ่อแลสิใส่ไอ้ผงปรุงรสลงไปนำนะจ๊ะเนาะ เพิ่มความนัวลงไปอีกจ้ะ น้ำซุปมันสิได้กลมกล่อมแซ่บนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้หลานพ่อแลสิใส่ผักติ้วจ้ะ ใส่ส้มผักติ้วนะจ๊ะเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ให้มันส้มนะจ๊ะเนาะ ใส่ลงไปเลย ผักอีตู่ค่อยไว้ใส่ทีหลังจ้ะ ง่ายๆนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดกินแบบง่ายๆเลยบ้านเฮาจ้ะ คนให้ผักมันลงไปข้างล่าง เดี๋ยวโทษด้วยจ้ะ หลานพ่อแลขออนุญาตขยับกล้อง ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเฮาอย่าฟ้าวใส่หลายนะจ๊ะ มันสิเค็ม เฮาใส่ปลาแดกลงไปหลายแล้ว เดี๋ยวต้มไว้ให้มันเดือดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาชิมรสชาติว่าขาดอีหยังกันจ้ะ เดี๋ยวหลานพ่อแลขออนุญาตตัดคลิปนะจ๊ะเนาะ